ต้นคริสต์มาสพี่น้องอยู่หน้าห้าง จังซีลอนพี่น้องต้นคริสต์นาคริสต์มาสอยู่หน้าห้างจังซีลอน อันป่าตองเนาะพี่น้องเนาะห้างจังซีลอน อยู่ในห้างจังซีลอนก็สิมี ห้างบิ๊กซีห้างเซ็นทรัล ห้างอิหยังล่ะอีกอันหนึ่งมีหลายห้างอยู่สาวกาฬสินธุ์ลืมชื่อเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้คือ หน้าห้างจังซีลอนเนาะ ตรงข้ามไปอีกฟากนึงก็ห้างเซ็นทรัลขึ้นใหม่ค่ะพี่น้อง เซ็นทรัลเนาะ นักท่องเที่ยวก็หรูหราพี่น้อง ถนนนี่โว้ยคนเต็มรถนี่ติดตลอดพี่น้อง อันนี้ต้นคริสต์มาส อยู่หน้าห้างจังซีลอน พระเอกเข้าไปยืนอยู่ในหัน คนไปคนมาพี่น้องเยอะแยะมากมายเลยนักท่องเที่ยว อุ่นหนาฝาคั่งนักท่องเที่ยวเนาะ อยู่บ่ไกลจากถนนบางลาพี่น้อง ห้างจังซีลอนกับห้างเซ็นทรัลเนาะ ย่างไปถนนบางลาประมาณสามนาทีหรือห้านาทีพี่น้อง ข้างหน้าก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ปีกายนี่เขาเจ้าบ่ทันได้เฮ็ดแล้วปานใดพี่น้องก็สิมีการแอมการ ก่อสร้างต่อเติมอยู่แต่ว่าปีนี้แล้วเสร็จสมบูรณ์สวยงาม